บทที่19การแลกเปลี่ยนคนบนโลกของคุณไม่สามารถรู้เจติญจำนวนของกันและกันได้เวลาที่พวกเขาลงมือทำอะไรถ้าเป็นที่นี่เวลาที่คุณคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดเราไม่สามารถปิดบังกันได้แต่บนโลกของคุณสิ่งที่เห็นอาจจะเป็นเหมือนการแสดงความรักต่อกันเช่นการทำบุญทำทานบริจาคทรัพย์ เพื่อสร้างวัดวาอารามต่างๆมากมายแต่จริงๆแล้วสิ่งที่พวกเขาทําผมกลับเรียกมันว่าการแลกเปลี่ยนมากกว่าปริมาณการปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านบวกจึงน้อยมากหรือก็แทบจะไม่มีเลยมีนพูดการแลกเปลี่ยนยังไงครับผมไม่เข้าใจผมถามการจะได้คลื่นความถี่ด้านบวกนั้นมันจะต้องทําผ่านจิตสํานึก ที่ทำแบบไม่มีวัตถุประสงค์อื่นใดแอบแฝงเช่นการให้สิ่งของกับใครสักคนจะต้องเป็นการให้ที่บริสุทธิ์ใจจะต้องให้ด้วยความปรารถนาให้ผู้ได้รับมีความสุขไม่ใช่ให้ด้วยความปรารถนาให้ตัวเองมีความสุขหรือได้ผลบุญได้ขึ้นสวรรค์ถึงแม้ว่าผลที่ออกมาจะเป็นการกระทำความดีเหมือนกัน แต่ทั้งหมดกลับกลายเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับการแลกเปลี่ยนเขาหยุดพูดเมื่อเห็นหนาพาเดินมาอาหารเช้าพร้อมแล้วค่ะเราไปทานอาหารเช้ากันก่อนดีกว่าครับแล้วค่อยคุยกันต่อบนโต๊ะอาหารมีนเชิญชวน ผมกับมีนจึงปฏิบัติตามการเชิญชวนของนาพาทันทีที่จริงแล้วเราได้กลิ่นอาหารมาได้สักพักหนึ่งเมื่อเข้าไปถึงโต๊ะอาหารก็พบว่านาพาได้จ,ดจัดเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ววินาทีแรกที่เห็นผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งจะต่างกันก็แค่ไม่มีส่วนใดเลยที่ประกอบจากเนื้อสัตว์ ในจานใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงกลางโต๊ะประกอบด้วยหัวมันชนิดต่างๆที่เผาจนสุกและที่มาของกลิ่นหอมนั้นคือซุปคนุคนๆที่มีส่วนผสมของชีสโดยเธอตักใส่ถ้วยพร้อมกินได้ทันทีเชิญนั่งค่ะนาพาเชิญนาพาเป็นคนที่ทำซุปนี้ได้อร่อยที่สุดในโลกคู่ขนานของเราเลยครับอยากให้คุณได้ลองชิม มีนกล่าวชมนาภาต่อหน้าเธอโอ้โหพูดอย่างนี้ฉันก็เขินแย่สิคะนาพาพูดลองชิมดูก่อนคะ่ะอาจจะไม่ถูกปากก็ได้เธอพูดออกตัวผมลองชิมซุปตามคำเชิญของเธอวินาทีแรกที่ลิ้นสัมผัสกับมันผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับซุปครีมข้นของชาวยุโรป แต่ไม่มีส่วนผสมของครีมเลยที่มันขุ่นข้นเพราะมีใบสมุนไพรหลายชนิดที่ถูกป่นเป็นผงผสมอยู่จึงให้กลิ่นและรสชาติที่อร่อยอย่างที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนมีความหอมมันเค็มกลมกล่อมของเนยและที่สำคัญคือมันมีวัตถุนุ่มๆหยุ่นๆเวลาเคี้ยว จึงได้ความรู้สึกกรุบกรุบนิ่มๆผสมอยู่ที่กรุบกรุบนิ่มๆน,นี้คืออะไรครับผมถามมันเป็นเห็ดชนิดหนึ่งค่ะมีลักษณะกลมปรีขนาดใหญ่หนึ่งดอกกินได้หลายคนเลยเห็ดนี้เราต้องเก็บตอนที่มันยังฝังอยู่ใต้ดินถ้าปล่อยให้มันโผล่พ้นดินขึ้นมาเมื่อไหร่ เนื้อของมันจะเหนียวเกินไปและรสชาติก็จะไม่ดีดังนั้นการเก็บเห็ดชนิดนี้จึงยากมากค่ะสามีของฉันเขาเป็นคนหนึ่งที่เก็บเจ้าเห็ดนี้ได้เก่งที่สุดในโลกคู่ขนานเลยนาภาชมกลับไม่ขนาดนั้นหรอกครับผมแค่จำตำแหน่งที่มันเคยออกไว้และคำนวณวันเวลาที่มันจะออกในรอบถัดไป ว่าคือเมื่อไรผมก็จะกลับไปเก็บมันอีกครั้งเท่านั้นแต่มันยากตรงที่เห็ดพวกนี้ไม่มีฤดูในการออกคือมันสามารถออกได้ทั้งปีแต่ละต้นก็มีรอบของมันอายุในหนึ่งรอบประมาณ4เดือนสิ่งที่ผมต้องทำก็คือจำให้ได้ว่าตำแหน่งไหนที่มันเคยออกไปแล้วผมก็จะกลับไปเก็บมันอีกครั้งใน4เดือนข้างหน้าเท่านั้นเองครับ มีนอธิบายหลักการโอผมว่ามันก็ยากอยู่ดีแหละผมพูดผมจะใช้วิธีทำสัญ,ญลักษณ์ไว้ที่ตรงนั้นครับจำอย่างเดียวก็ไม่ไหวเหมือนกันมีนเผยเคล็ดลับอาหารมื้อเช้านี้เป็นอาหารที่พิเศษสุดจริงๆแต่ระหว่างที่ผมกินอาหารอยู่นั้นผมก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ เพราะผมยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยที่จริงแล้วยังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานด้วยซ้ำเออคุณมีนครับผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าผมยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยผมพูดออกมากลางโต๊ะอาหารแปรงฟันหรือครับแปรงเพื่ออะไรครับมีนตอบแบบงงๆผมคิดในใจว่าอย่าบอกนะพวกคุณไม่แปรงฟันกัน แต่ก็ลองถามย้ำอีกครั้งเผื่อจะสื่อสารกันไม่เข้าใจคือหมายถึงว่าทำความสะอาดฟันตอนเช้าและก่อนนอนนะครับผมอธิบายผู้เราไม่เคยต้องทำความสะอาดฟันนาพาเผยหาไม่แปรงฟันหรือครับอย่างนี้ก็สกรปรกแย่เลยสิครับผมถามต่ออีกสกรปรกอย่างไรหรือครับมีนถามผมกลับ เออผมหมายถึงผู้เชื้อแบคทีเทรียต่างๆที่อยู่ในปากเราในตอนเช้าซึ่งแบคทีเทรียเหล่านี้ทําให้เรามีกลิ่นปากและมันอาจจะทําให้เราเป็นโรคต่างๆในช่องปากได้เช่นฟันผุเหงืออักเสบอะไรแบบนี้นะครับพวกเราทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ไม่ต้องแปลงฟังไม่ต้องแปลงฟันครับเขาพูด